สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะ ตอนนี้อยู่ในสวนผักคือเก่า ปีใหม่ก็อยู่สวนผักคือเก่าเนาะพี่น้อง ส่วนพญาสำลีก็โทรกับคุยกับเอื้อยเนาะ <laughs>
สวัสดีครับ คุยกับใหญ่ก่อนเด้อ อยู่ดีมีแห้งก็
อันนี้
อยู่ดีมีแห้งก็
มื้อนี้สิมาเฮ็ดเอาอนามัยสวนเนาะ
สู้ได้
เสียหญ้า <coughs> เสียหญ้าสวน เสียไปหน่อยนึงแล้วเนาะ มินตาเสียไปหน่อยนึงแล้ว บ่ได้ถ่ายเนาะตอนที่เสียหญ้าเนาะ เสียผักอยู่สวนคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสดอก ได้ ผ่านไป 4-5 มื้อแล้ว มันก็ แตกยอดขึ้นมาแล้วทุกคนนี่ ผักชีก็งามๆเนาะ อันนี้ขึ้นยาวก่อนหมู่เลย <laughs> บักบวบนี่ขึ้นยาวก่อนหมู่เนาะ
ปกตินี่ห้อย
มันจะขึ้นละเด้นี่ บ่กี่มื้อมันก็ขึ้นละเด้นี่ มันขึ้นซ้ำนี่แล้ว
เข็มอีกก่อนหาเงินหาคำได้จักหน่อยก่อน
อันนี้ก็บักหอย สิได้เปลี่ยนน้ำบักหอยแล้วแหละมื้อนี้
เอาอยู่ดีมีแห้ง
เป็นจั่งซี้เบิด ผักบุ้ง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงปีใหม่อยู่กับลูกกับหลาน
ผักกาดก็เริ่มงามขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ลมโพลมไส้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่ง
ยังบ่ทันได้เก็บกินเทื่อผักกาดนี่ผักกาดกระจรเนาะ เอ้าเป็นดอกแล้วผักกาดน่ะ เอ้ยผักกาดเป็นดอกแล้วดิ
อายุมันฮอดบ่
นี่ มันฮอดอันนี้ อันเอามีดตัด ตัดแต่อันเห็นเก็บแต่ดอกเดียวบ่
สอง
บ่อันนี้มีอันคนมาตัดเห็นตัดแต่ดอกเดียวนะ พอกินอยู่บ่ดอกเดียว
นี่มีสามนี่สองดอกหนึ่งสอง
นั่นแหละเพิ่นบ่ตัดตัดแต่ดอกเดียวมันแตกดอก
ตัดแล้วยัง มันตัดไปกินบ่
อัน ผักกาด เบิ่งขี้โพ กินบักถั่วบ่นี่
มักถั่ว มันหวานหลาย
นี่ ผักสลัดก็งามขึ้นงามขึ้นเรื่อยๆ
ปกบ่มื้อนี่บ่ปกหรอกเนาะ ปิดบ่
เบิ่งก่อน ถ้ามันอันแดดมันแก่หลายเราก็ปกเนาะ นี่
โอ้ยมันบ่มีฮอดอันห่มจักเม็ดพุ่นแล้วเนี่ย ก้อนขี้ฟ้าบ่มีจักก้อนเลย
มื้อนั้นที่เราอันนั้นน่ะ เราบงนี่มันเป็นจั่งซี้ เพราะว่าอันมันผักมันจะเหลืองๆนี่เนาะ มันผักมันใหญ่ ต้องบงอันผักน้อยๆ คือผักสลัดนี่มันงาม
เฮาบ่งมันใหญ่แล้วเนาะ
แม่นมันใหญ่แล้วก็เราบงมันก็บ่ค่อยงามปานใด
มันให้เฮากินส่ำใดเอาส่ำนั้น
แม่นมีแต่ว่าถ้ามันบ่เป็นผลเฮาก็เอาผักดีดมาใส่
<laughs>
<laughs> นี่ มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าเอ้ยมันอันคือหยังผักดีดบ่เคยได้ยินว่าซั่นเดะ
อ๋อผักดีด อยู่ทางหลังเด้ย่างสู่เพิ่นเบิ่งนะกำลังจะเป็นผลใหญ่
นี่
ต้นผักดีด
ข้อยสิเอาผักดีดใส่บ่
นี่คือผักดีดที่เมื่อวาน
แม่เป็นกลุ่มนี่เลยพี่น้อง
นี่ ต้นใหญ่มาพาเพิ่นมาเบิ่งต้นใหญ่เนี่ย นี่ต้นใหญ่มันจะคือจัง
ต้นใหญ่
หญ้าเนี่ย
นี่ต้นใหญ่พี่น้อง
นี่คือต้นผักดีดนี่ อัน
ส่วน
มินตาเก็บยอดมันไปแกงมาแล้วเนี่ยนี่ต้นผักดีด
แม่นส่วนหลายถ้าผู้ใดบ่เคยกินก็บ่รู้ว่ามันบ่เป็นกินดอกมันแม่นหญ้าตัดถิ้มหั้นแหล้ว
โอ้ยข่อยตัดทิ่มตลอด
นี่ผู้นี้แหละ <laughs> ตัดถิ้มมา
เนี่ยในมันดำๆนี่
ในมันเป็นดำๆนี่ ในมันเป็นดำๆจังซี้
เกิดดี
แม่นเกิดดีๆ มันออกซุหม้อง
โอ้ เพิ่นเสียหญ้ายามมื้อเช้า
นี่เสียหญ้า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอันนี้ยังบ่ทันแล้วเทื่อลกนี่ ทอนี่เฮาปลูกมะนาวนี่ หม้องใดที่มันถูกน้ำหลายๆมันแห้งอันหญ้ามันแห้งงาม
ไว้จักหญ้าจักผักเราเกิดขึ้น
แม่น
คือหว่านปุ๋ยคือกัน งามนำกันจักผักจักหญ้า
ปุ๋ยยังบ่หรือว่าเบิดแล้ว
เบิดแล้วต้องได้ซื้อ
ไปซื้ออีก
บ่เฮาบ่ซื้อเฮาบ่ไปซื้อก็ได้เฮาแต่คันไปก็คือตั้งไปหาเล่น คันเฮาอยากได้เฮาสั่งเอาก็ได้ เขามาส่งฮอดเรือน
อันนี้เฮาก็เอามือลกจังซี้ล่ะมันอันเอา
โอ้ยอ่อนซ้อนหลายบักนาว
ฮะ
ต้นนี่มันอยู่แล้วดิเนาะ
อยู่
เพราะว่าอันนี้มันเนิ่งมันไปเอาไม้ค้ำไว้
เฮาเอาไม้ค้ำไว้
ผูกไว้ บานมันไอ้ขึ้นมา ต้นมันสั้นแล้ว ก็ว่ามันสิอยู่แล้วล่ะเอาดินถมเขามัน ดูแลกันไปจั่งซั้นล่ะ
แม่น
มันเฮาดูแลมันก็ออกหมากมาให้เฮากิน
แม่นนี่มักพริกก็ได้แต่ส่ำนี้แหละ มักพริกนะเฮาปลูกมันบ่ค่อยเป็นผลปานใด
ก็พอได้เก็บกินก็สร้างหัวมันเถาะ
นี่ มันบ่ค่อยงาม
ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้เดะส่ำนี้ถือว่าใช้ได้เลยนี่
กล่องแบบนี้ก็
บ้าซื้อ
หลายอันอยู่
เป็น 10
อันนี้ถ้าเป็นผู้ค้าที่เป็นอันพ่อค้าแม่ค้านะซื้อมาใส่เสื้อผ้า
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องไปขายของในตลาด
อันนี้ข้อยก็ซื้อมาใส่เครื่องนั่นล่ะ
สิเป็นพ่อค้าแล้วบ่
<laughs>
โอ้หมักหอยอันมันอันไข่เนาะ
แต่ว่าไข่น้อยแต่ว่ามันก็เป็นผลคือเก่า
แม่น ลางเทื่อมันก็ไข่ลงอันนั่นเลย
ไข่ลงนี่มันก็เกิดขึ้นมานี่ล่ะ
แม่น
ตัวใดยังมันก็ใหญ่
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิล้างอันนี้
ล้างเปลี่ยนน้ำมันจะดำละ
เปลี่ยนน้ำ
ปลูกแล้วปลูกแล้วหาแนวไปปลูกใส่อีกละ
เอาผักดีดมาอันเสริม
เอาผักดีดมาปลูกแซมผักกาด
เพราะว่ามัน ผักกาดเห็นมันเหลืองๆนะ รู้ว่ามันสิได้กินบ่
หว่านพร้อมกันนี่ครับมัน หว่านพร้อมกันเนี่ยกับผักกาดกระจ่อนเนี่ยมันเป็นดอก ครับ นี่ กระจ่อนนี่เป็นดอกแล้ว ตัวนี้เราเอาไป ปลูกบงวัง ได้3 มื้อนี่เนาะ
ผักใด
ผักกาดที่เราบง ได้ 3 มื้อนี่
กาย 3 มื้อแล้ว
3 มื้อ 4 มื้อ
4 มื้อแล้วล่ะ
3 มื้อ 4 มื้อ ถ้าก็ ยังก็กินบ่ยังก็โละ ปลูกพริกปลูกเขือนะครับต่อไป นี่ปลูกพริกปลูกเขือมันก็ได้กินจังซี่แหละ นี่ บักพริกมันก็สิเกิดให้เฮากิน นี่บักพริก อันนี้บ่งามเลย ใส่ปุ๋ยก็ใส่
แม่นหยัง
เนี่ยเบิ่งผักบุ้งซุมหว่านใหม่นี่
ผักบุ้งเนี่ยมันคืออันนั้นปลูกยากแท้วะ
ปุ๋ยก็หว่านนะครับปุ๋ยก็หว่านอัน น้ำก็หดซ้ำกันกับหมู่แหละ เบิ่งผักหอมป้อมมันเกิดอยู่แต่ว่ามันเนี่ยมึง
อืม
เทิงหว่านปุ๋ยเทิงฉีด อิหยังสู่แนวล่ะเฮ็ดกับคือเฮ็ดเหมือนกันกับหมู่
อืม
ที่ดินติดกันเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
มันก็บ่งาม
คือจังซี่มันก็งามนี่เนี่ยมันงามนี่เห็นบ่งาม อันนั้นบ่ได้การนะครับบ่ได้การ เดี๋ยวจะเอาผักหอมป้อมพยายามที่จะปลูกผักหอมป้อมที่ เฮากินซุมื้อเนาะ
เฮากินดุ
เฮากินซุมื้อผักหอมป้อม จะเอามาปลูกใส่ จะว่าเพิ่นเบิ่งบักถั่วแล้วบ่
ยัง
ฮะ
บักถั่วยังบ่ทันเบิ่ง
มีแต่นี่นะครับถ้าเฮาปลูกใส่ท่อ แต่ว่ามันดินแก่นๆ ผมสิเอามาเฮ็ดจั่งซี้ให้มันเบิดล่ะ นี่ งาม บักข้าวโพดก็งามๆ ต้นข้าวโพดสวยมากนะครับ มักแตงบ่เป็นก้าวมาปลูกใส่กระถางบ่เป็นก้าวนะครับ ปีนี้เป็นหยังค่อยปลูกแตงบ่ได้กินแต่ว่าซุปีนี้โอ้ย หน่วย บักขาดลาดกิเลสเลย นี่บักบวบลองเบิ่งบ่เคยปลูกบักบวบนะครับ เพราะว่าบักบวบใจมันขึ้นนี่เฮ็ดไว้ เฮ็ดห่านเฮ็ด นี่ให้เพิ่นเท้าขึ้นมานำหมู่นี่นะครับ หมากนี่ก็เพิ่งจะลอง หมักบวบงูหมักงูเงี้ยวนะครับนี่ มันกำลังจะขึ้นนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ ที่มันเป็น หมากเป็นผลอีหลีก็คือผักชีลาวนี่งามงาม โอ้มะเขือตัวนี้ ต้นมะเขือเขือมาน้ำดินหรือมาน้ำจังได มาน้ำฝุ่นบ่ ให้มันขึ้นนำนี่นะครับ เฮาเฮ็ดนี่ไว้ให้มันขึ้นนี้ นี่ซุมข้างที่เฮ็ดเป็นทางไว้นี่มันได้ผลนะครับผม คือมันดูแลง่ายมันเป็นขอบเขต ก็จะเอามาไว้คือกันล่ะ นี่ท่อพวกเนี่ย นี่ ท่อตอนนี้มีที่ว่างๆเนี่ย 1 2 3 4 5 10ท่อนะครับ ท่อว่างๆอยู่10ท่อนี่ก็ ถ้าเฮามาเฮ็ดแบบเนี้ย มันก็จะได้ดูแลง่าย แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าดินนี่แหละ หม้องดินนี่เฮาต้อง ตั้งแต่เสียหญ้ายังบ่สามารถตัดฮอดรากมันนะครับ มันแก่นหลาย แก่นเป็นดินโพนอีหลีเด้อยู่หม้องนี้
โอเคแล้วแล้ว
ขุดแปลงนี่ก็ได้เอาน้ำแช่ <laughs> จั่งค่อยขุดได้ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าฝนนี่ผมคงจะจัดการ เรียบร้อยแล้วบ่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ปลูกผักดีด หดน้ำมันจักหน่อยแล้วก็เอากระเบื้องมาปกนะครับเฮาจะเอากระเบื้องอะมาปกปกปกบ่ให้มันแดดมัน
หญ้าหม้องนี้รกเร็วว่ะ
โอ้ยมันหญ้ากับผักเฮานี่หญ้าแล้วมันเก่ง <laughs> งามงามเทิงผักเอ้าบักแค่บักแค่เห็นบ่เกิดใหม่น่ะเห็นบ่บักแค่น้อย
ข้อยเห็นแต่โดนแล้ว
บ่นั่นล่ะมันเกิดในจากในจากแก่นมันน่ะ
นี่แหละข้อยบอกเจ้าหั่น
เออเจ้าเมื่อเจ้าค่อยเอา
โอ้ยบ่เอาละ
หมากแห้งมันไปปลูกได้คือกัน เอาหมากแห้งแม่เฒ่าเพิ่นอยากได้หมากแค่นะครับ ว่าเอาต้นน้อยมันไปปลูกแหน่ว่าซั่นบ่ต้องเอาต้นน้อยก็เอา แต่ว่าเอาในมันไปปลูกมันก็เอาไปหลายๆมันบ่ยั่งต้นหนึ่งมันก็ต้องยั่งต้นหนึ่งต้นแค่ดอกก็บานแล้วครับเป็นหมากแล้วบ่ค่อยได้กินมัน
เอ้ยหญ้าค่ะหลายคักเนาะ
มันเกิดมารถมันสู้เฮาบ่ได้ดอกคันเฮาดูแลรักษาเก็บออกเรื่อยนี่มันสู้เฮาบ่ได้
มึงหญ้าควาย
นี่เดี๋ยวผักดีดต้นนี้แฮ่งใหญ่เฮ้ยเจ้าเห็นไป นี่ครับนี่คือต้นผักดีดนี่เนี่ยหญ้าผักดีดว่าซั่น
เห็น
<laughs>
อันนี้บ่แม่นผักดีดเด้นี่
บ่แม่นตัวนี้แม่นตัวอยู่ทางใต้นี่แม่น
มีหญ้าอีกแบบนึงมันคล้ายๆคือผักดีดนี่แหละ
หญ้า
แต่มันบ่แม่น
เป็นหญ้าแม่นบ่
แม่น
หมากไอ้ตัวนั้นมีต้นหนึ่ง อยู่ บ้านก็เอิ้นว่าหมากมังโผหรือหมากอิหยังนี่แหละ เป็นมันสิออกมาเป็นหน่วยใหญ่ๆส่ำโป้มือส่ำนิ้วมือนี่ หมากมันคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้บ่แม่นนะครับบ่แม่นมันคนละพันธุ์
ได้แล้วล่ะ
เอาล่ะปะ ผักอีเลือดเรามาปลูกไว้ข้างจังซี่ล่ะเพราะว่ามันแพร่เร็วนะครับผักอีเลือด มากินกับนั่นกับนี่ได้หลายอย่างนี่ผักอีเลือดก็ได้
ปีใหม่ เฮาก็อยู่สวนคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> เบิ่งหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนี่แถวๆนี้
แม่น
เพราะว่าเฮาหด น้ำ
เฮาหดน้ำมันก็ งาม
แม่น
ปีใหม่ ครับปีใหม่ผู้ใดก็มีเป้าหมายนะครับก็คือกลับบ้าน นะครับ เมื่อบ้านหาพ่อหาแม่หาลูกหาหลานผู้ที่ไปทำงานอยู่เมืองไทยเมืองลาง เป้าหมายก็คือกลับไปหา บุพการีนะครับผม ไปหาพ่อหาแม่หาปู่ย่าตายาย โรงงานปิดจังซี่พัก ให้2 มื้อ
อันนี้
2 มื้อ 3 มื้อ
มันเปียกแล้วมันอันนั้น
ยากเฮ็ดยาก
มันเฮ็ดมันเหนียว
แม่นก็เฮาจะเฮ็ดจังเฮาหดเฮาเฮ็ดก่อนที่เฮาจะหดน้ำมัน ถ้าหดน้ำมัน
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้หดเทื่อเด้
เฮาก็หดในหมู่บ้าน
นั่นแหละ
<laughs> หดยามมื้อแลง
นอกจากเฮาบ่ต้องหด
แล้วก็
มื้อนึง
ก็นั่นแหละเฮาคันมันเปียกเฮาก็ไปล้างตีนเอา <laughs> เรียบร้อยครับเช้ามื้อนี้นะครับผม
ยังบ่ทันแล้วหรอกมื้อหน้ามา
บ่แล้วดอกค่อยๆเฮ็ดอยู่นี่มันแล้วบ่เป็นอุ้ยนี่มิ่นเพียเห็นบ่
เพียหลาย
ลกถิ่มเลย
ต้นนี้ก็เต็มเบิดนี่
นี่คือมันเป็นเพียนะครับ แล้วเพียเห็นบ่พี่น้องเห็นโตมัน
เพิ่นเบิ่งบ่เห็นดอก
มันเป็นเพีย
มันอันนั้น
เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับผมสำหรับมื้อนี้จังค่อยคลิปต่อไปจังค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้มาเข้าสวน
มื้อปีสุดท้ายแล้ว
วันนี้เป็นเอิ้นว่า เป็นมื้อวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ใดก็ต้องการนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ เจ็บบ่ไข้เนี่ยนะครับ ให้มีความสุขตลอดปีนี่ ปีนี้มันเบิดแล้วล่ะมันเหลือแต่มื้อนี่ล่ะมื้ออื่นนะครับ
อืม
มื้ออื่น
สำหรับ
บ่มื้ออื่นแล้วก็6 ทุ่มนี่ล่ะก็ ฉลองเฉลิมฉลองในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขออยู่ในสตินะครับขอให้ มีความสุขนะครับอย่านำความทุกข์มาหาเจ้าของ ทำแต่ในสิ่งที่พอเพียงเอาซ้ำกำลังเจ้าของเฮ็ดได้เนาะครับผมเฮาคือกันก็สิ ไม่ใช่สวัสดีปีใหม่กันสองคนคือเก่าล่ะ <laughs> อยู่เดินบ้านเฮานี่แหละครับจะ
<chuckles>
อยู่เดินบ้านนี่ล่ะ
แนวใดสิ่งใดบ่ดีก็ให้มันพ้นไปปีเก่านี่ล่ะ ปีใหม่ก็ขอมีแต่แนวดีๆเข้ามาเนาะ
พ้น ปีใหม่มันดีกว่านี้เด้อปีนี้ดีแล้วก็ขอให้มันดีขึ้นไปหลายๆกว่าเก่านะครับ
แม่น แม่น ขอให้มั่งรวยๆรวยกว่าเก่า <chuckles>
<laughs> สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
แม่น แม่นเจอกันคลิปต่อไป